สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ตลาดหุ้นไทยของเราวันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะยังคงความผันผวนอยู่ในกรอบ โดย upside ยังคงค่อนข้างจำกัด ถึงแม้จะขึ้นมาเทรดเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้นะคะ ก็มอง upside แค่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะคะ จุดถอยก็วางไว้ที่ตัวแนวรับสำคัญนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ ตรงนี้ก็มองในเรื่องของปัจจัยแวดล้อมตลาดไม่ได้ดูเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ ตัวตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวันศุกร์ปิดปรับตัวลดลงนะคะ ท่ามกลางความวิตกกังวลต่อปัญหาเรื่องของ หนี้สินของกรีซนะคะ ซึ่งก็ล่าสุดก็คือการเลื่อนขอการชำระหนี้ทาง ไอ เอ็ม เอฟ ออกไปเป็นปลายเดือนเป็นการจ่ายแบบล้ำซ้ำก้อนเดียวนะคะ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านยูโรนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในเดือนพฤษภาคมของสหรัฐจะออกมาปรับตัวสูงขึ้นกว่าที่คาดการไว้ที่ สองแสนแปดหมื่น รายก็ตามนะคะ แต่ตลาดก็ยังเลือกปรับตัวลดลงนะคะ ท่ามกลางความวิตกกังวลในเรื่องของกรีซนะคะ ซึ่งเรามองว่าในระยะสั้นนักลงทุนอาจจะดูผ่อนคลายความกังวลลงไปบ้าง ถ้ามีการยืดระยะเวลาออกไปแต่สัญญาณ การเจรจาหนี้ที่ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงด้านเงินช่วยเหลือได้เนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นสัญญาณในเชิงนกาทีฟยิ่งถ้าทอดระยะเวลายาวนานออกไปแล้วการเจรจาไม่สำเร็จผลเนี่ยก็น่าจะยิ่งสร้างความผันผวนให้กับตลาดได้นะคะ ถึงแม้ว่าระยะสั้นๆอาจจะมองว่ามีการขยายระยะเวลาออกไปก็เหมือนกับต่อลมหายใจออกไปได้อีกสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ถ้ามองโดยภาพรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างเป็นปัจจัยที่น่า concern แล้วก็เข้ามาสร้างความกังวลให้กับตลาดได้ในตลอดทางนะคะสำหรับตลอดเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ในแง่ของบ้านเราเองเนี่ยอาจจะมีปัจจัยภายในในสัปดาห์นี้นะคะ คือการประชุมกนง.วันที่ สิบ มิถุนายนนี้นะคะ หลังจากลดดอกเบี้ยมาสองครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้เราทางฟิลลิปเรายังคาดว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหตุผลประการแรกเลยก็คือลดดอกเบี้ยมาแล้วสองครั้งนะคะ น่าจะ มีการชะลอ การปรับลดลงเพื่อที่จะรอดู feedback นะคะ แล้วก็ ประเด็นที่สองก็คือถ้าวัตถุประสงค์ก็คือการดูดูแลในเรื่องของค่าเงินบาทให้อ่อนค่าลงนะคะ ก็ดูเหมือนสองครั้งที่ผ่านมาทำได้สำเร็จผลพอสมควรนะคะ จากค่าเงินบาทที่ลดลงตอนนี้ใกล้ สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์แล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้ ทางแบงก์ชาติเนี่ยพิจารณาที่จะ ชะลอเรื่องของการปรับลดตัวอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนนะคะ เพื่อ เหลือยาเอาไว้ใช้ในรอบหลังบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่ามีความเป็นไปได้ว่าในรอบนี้เนี่ยน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมนะคะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อ impact ต่อตลาดอาจจะมีไม่มากนะคะ มองว่าค่อนข้างจะ neutral นะคะ แต่ถ้า เซอร์ไพรส์ตลาดออกมาเนี่ย เราก็มองว่าจากเอ่อ experience ในรอบสองรอบที่ผ่านมาจะเห็นว่านักลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบรับข่าวในเชิงบวกแบบเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสั้นนะคะ แล้วก็เร็วด้วยนะคะ แอบสอบข่าวไปค่อนข้างเร็วในในในราคาของตลาดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคิดว่าภาพทางด้านแมกโครหรือว่าเศรษฐกิจมหภาคน่าจะเป็นตัวกดดันนะคะ เพราะว่า การที่ลดดอกเบี้ยอย่างแรงเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นครั้งที่สามเนี่ยก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณในเรื่องของตัวภาพรวมเศรษฐกิจที่ดูแย่กว่าคาดนะคะค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มองว่า ภาพทางเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยจะเป็นตัวกดดันในเรื่องของอัพไซด์ของตลาดไปในตัวนะคะก็มองว่าอาจจะไม่ใช่ข่าวดีในระยะยาวนะคะ มองเรื่องของ SET Index นะคะกรอบการเคลื่อนไหววันนี้เนี่ยก็คงอย่างที่เรียนนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า หรือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะคะด้วย upside ที่ค่อนข้างจำกัดถึงแม้ว่าจะมีแรงซื้อจากกลุ่มสถาบันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะแต่ด้วยระดับการซื้อสะสมเข้ามาใกล้เคียงกับระดับสูงสุดของปีที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทนะคะที่โดยปกติแล้วก็มักจะเห็นแรงขายตามมาเนี่ยก็มองว่า แรงหนุนต่อเนื่องอาจจะดูค่อนข้างจะจางลงนะคะเพราะฉะนั้นก็กลยุทธ์ในระยะสั้นๆเนี่ย trading ในกรอบก่อนนะคะตราบเท่าที่เหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดก็เก็งกำไรต่อไปนะคะแต่ว่าวางจุดถอยที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นคง เอส เอฟ EGCO แล้วก็ Workpoint ไว้นะคะหุ้นเด่นมีประเด็นเนี่ย วันนี้ขอสู้ตัว Workpoint ใหม่นะคะเมื่อวันศุกร์เราแนะนำเข้าไปยังซื้อไม่ได้นะคะจุดเข้าซื้อที่ สามสิบสี่บาทห้าสิบ นะคะรอทำกำไร สามสิบหกบาทยี่สิบห้า ตัดขาดทุนที่ สามสิบสาม บาทนะคะนำเสนอหุ้นเพิ่มสามตัวนะคะตัวแรกเลยคือตัว ที เอ็ม บี นะคะตัวนี้แนะนำทางด้านเทคนิคนะคะมองทรงตัวนานกว่าหนึ่งเดือนนะคะจนน่าจะเป็นฐานราคาที่แข็งแรงดีแล้วนะคะในขณะที่เครื่องมือเนี่ยส่งสัญญาณซื้อพร้อมหน้าพร้อมตานะคะคาดว่าจะได้เวลาฟื้นตัวนะคะให้เข้าซื้อ สองบาทห้าสิบสี่ ทำกำไร สองบาทหกสิบสี่ นะคะตัดขาดทุน สองบาทสี่สิบหก จี เอฟ พี ที นะคะตัวนี้เนี่ยแนะนำเข้ามาในเชิงเทคนิคนะคะก็มองราคาวกตัวขึ้นนะคะพร้อมสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นและระยะกลางนะคะในขณะที่เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเนี่ยกลับมาเรียงตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะถือเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นตัวนะคะให้เข้าซื้อ สิบสองบาทเก้าสิบ รอทำกำไร สิบสามบาทหกสิบ แต่ขาดทุน สิบสองบาทห้าสิบ นะคะอีกตัวหนึ่งสวัสด์นะคะตัวนี้เนี่ยการเริ่มปล่อยสินเชื่อ Nano Finance รวมไปถึงการซื้อหนี้เข้ามาบริหารเมื่อรวมกับธุรกิจเดิมน่าจะทำให้การปล่อยสินเชื่อรวมถึงผลประกอบการในปีนี้และปีต่อๆไปเติบโตโดดเด่นนะคะให้เข้าซื้อที่ สี่สิบบาทยี่สิบห้า รอทำกำไร สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ตัดขาดทุน สามสิบเก้า บาทนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะนำเสนอตัว ดับเบิลยู เอช เอ เข้ามานะคะตัวนี้แนะนำเข้ามาในเชิงว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่คาดว่าจะได้รับการปรับเข้าสู่การคำนวณ เซ็ต ห้าสิบ นะคะในรอบนี้นะคะซึ่งโดยปกติก็จะประกาศรายชื่อราวๆเดือนมิถุนายนนะคะประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะคะก็คงจะเป็นประมาณสัปดาห์หน้านะคะขณะที่จากสถิติที่เราเคยเก็บมาเนี่ยก็คาดว่าการเก็งกำไรจะเกิดขึ้นก่อนการประกาศรายชื่อประมาณสักสามสัปดาห์นะคะทำให้มีโอกาสที่ผลตอบแทนเนี่ยน่าจะสูงกว่าปกติได้นะคะโดยอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะให้เข้าซื้อ สามจุดเจ็ดหก นะคะเราทำกำไร สามจุดเก้า ตัดขาดทุนที่ สามจุดเจ็ด นะคะ ส่วนตัวอื่นถือสถานะต่อนะคะ Home Pro Ichitan นะคะ อี โฟร์ แอล ที วี ที และ ที เค นะคะ หุ้น เอส บี แอล ยังคงสถานะคู่ pair trade บี เอช บี ดี เอ็ม เอส ไว้ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ